วันนี้มาอัปเดตอาการวันแรก ของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โอเค วันแรกนี้อาการเป็นยังไงบ้าง อาการวันนี้มีแบบ อ่อนเพลีย มีไอเป็นบางช่วง มีน้ำมูกไหล แล้วก็ มีปวดหัวบ้างเล็กน้อย อันนี้คือวันแรก อืม สายพันธุ์ที่ผมติดคือโควิดโอไมครอน ตอนนี้คือติดกันทั้งบ้านละ ทั้งผมเอง แล้วก็น้อง แล้วก็อีกคนอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ อืม ครับ เมื่อเช้าผมตรวจ เอ ที เค Antigen Test Kit เอาไอ้เครื่องมาแยงๆจมูกนี่แหละ ปรากฏว่ามันขึ้นสองขีดครับ สองขีดจริงๆ อืม แล้วก็เป็นโอไมครอนซะด้วย โอเค ซึ่งวันนี้ผมได้ไปหาหมอมา ก็โรงพยาบาลไหนผมขอไม่บอกแล้วกันนะ อ่ะ เขาให้สิ่งนี้มา หลักๆที่จำได้ก็จะมีฟ้าทลายโจร มี ยาแก้ ยาแก้ปวดลดไข้ ยาแก้แพ้ แก้แพ้อากาศนะ แล้วก็มียาอมไว้สำหรับเวลาเจ็บคอ หลักๆก็ประมาณนี้ นะ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วย เวลาไปไหนก็อย่าลืมใส่แมส เว้นระยะห่าง แล้วก็รักษาความสะอาดกันด้วย ถ้าไม่จำเป็น ณ ตอนนี้อย่าเพิ่งออกจากบ้านเลย นะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด กด Subscribe ด้วยใน YouTube ถ้าเป็นใน Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามผลงานดีๆของผม อีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับ